สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนไม่นานช่วงเช้าๆหน่อยครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมานะครับอัปเดตในส่วนของวิดีโอเพิ่มเติมในส่วนของเจ้าตัวรถ สไลด์ข้างกระบะตอนเดียวเป็นค่าย isuzu Spark 1.9 นะเพื่อนๆนะ ผมมาเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดทั้ง 6 คันที่ปลดหมดระวางมาเมื่อวานนะครับในส่วนของเพื่อนๆที่ถามมาเมื่อคืนนี่บอกว่าให้ทำวิดีโอเพิ่มเติมให้หน่อยจะได้เลือกเอาไปใช้งานว่าสภาพคันที่จะเลือกกันเป็นยังไงนะโอเคก็รีบนะครับมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยโอเค ในส่วนของชุดนี้มีแค่ 6 คันสุดท้ายแล้วนะครับในส่วนของรถหมดสัญญาเช่าที่เป็นรถบานสไลด์ข้างของ นะครับบริษัทเราเองนะก็ให้เพื่อนๆได้เลือกเอาไปใช้งานกันราคาโคตรถูกราคานี้ไม่ต้องไปประมูลแล้วนะเพื่อนนะราคาที่ผมแจ้งไปจะเป็นราคาที่นะครับเป็นราคาพิเศษเป็นราคาแคมเปญแล้วก็ซื้อสดไม่มีแวต 7% นะเพื่อนนะเน้นคนซื้อสดนะอ่ะคันแรกครับเพื่อนๆครับ2794 2794ผมบอกเลยว่าใคร กำลังหาอยู่คันนี้โคตรสวยอ่ะมาดูโครงสร้างอ่ะผมแจ้งราคาไปก่อนแล้วกันคันนี้ราคา 163,000 บาท 163,000 บาทแค่ตู้นี่ก็เกือบแสนแล้วเพื่อนคันนี้เลขไมล์แค่194,700 กว่ากิโลนั้นเพื่อนนะหรือประมาณรถปี 16 นะปี 16 17 หน้าเดียวกันนี่แหละอ่ะ มาดูโครงสร้าง เนี่ยเพื่อนคันนี้ไม่มีแกะเลยนะครับ ไม่มีแกะเลยเนี่ยน็อตเดิมนะ คานเดิม เนี่ยเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้เนี่ยเพื่อนดู ครับ คันนี้สวยคันแรกนะครับแต่ไฟหรี่ด้านบนไม่ติดนะแค่นั้นเองนะครับก็ขายตามสภาพแล้วเพื่อนนะ ยางก็ยังใช้ได้อยู่คันนี้ยางแบบนี่ครึ่งนิ้วผมเลย นี่ ซุ้มล้อแห้งๆแบบนี้นะครับ ยางเป็นกู๊ดเยียร์นะคันนี้เป็น ปี นะขนาดยางจะเป็น215นะ 70 R16 หรือ R15 เพื่อน ยางปี 24 ด้วยคันแรกนะ ผมไม่น่ายางมันสวยเชียวนี่ อ่ะดูเลขไมล์ครับ ใครดูแล้วอย่ารีรอนะครับโทรหาผมเลยนะครับ กุญแจได้มา1ชุดแบบนี้นะ อ่ะเลขไมล์ครับเลขอีคือเลขไมล์จริงนะ 194,700 กับ 6 กิโลครับเพื่อนนี่ หัวเกียร์เท่ๆเนี่ยเขาเปลี่ยนมาคนผู้เช่านะครับผู้เช่าเขาเปลี่ยน ชอบซิ่งนะก็ได้แบบนี้ไป เนี่ยสภาพแบบนี้ล้างแค่ส่งมอบนะไม่ได้ปรับสภาพสีตามใบเคลมนะครับแต่ว่าผมจะมีใบเคลมให้ทุกคันนะเพื่อนนะ ครับช่วงล่างทำมาหมดแล้วลงเล่มเรียบร้อยนะครับเนี่ยเสริมแหนบ ผมว่าข้างละน่าจะมีข้างละ5นะไม่5ก็4นะครับบรรทุกได้เลย เนี่ยบานสไลด์แบบนี้ครับ แพงนะครับเพื่อนๆถ้าทำตีตู้ขึ้นใหม่เนี่ยนะครับเป็นแสนนะ นะครับ 163,000 บาทคันนี้ นี่อ่ะผมพาไปดู เอกสารทุกคันยังไม่ได้มานะผมพาดูเบลเลย ให้ดูแล้วปียางอะไรเอ้ยปีรถอะไรเนี่ยปลายนิ้วเห็นไหมปี2016นะครับ แท้ๆนะครับ อ่ะคันแรกโคตรสวยใครอยากได้ รีบโทรมาอ่ะคันที่สอง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 199,329 กิโลเมตรโดยคร่าวๆนะ รถเป็นปี 17 นะครับแต่ว่ามันคือชุดเดียวกันนั่นแหละนะครับคันนี้ขายอยู่ 173,000 บาท 173,000 บาททะเบียนนี้ครับ 9883 9883 มาดูโครงสร้าง อ่ะ ฝาหน้ามีแกะทำสีนานแล้วอันนี้ฝาเดิมนะ ฝาเดิมนะเพื่อนนะแก้มเดิม นะครับ เอ๊ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยเดิมๆครับ เครื่องยนต์เดินแน่นๆแบบนี้ครับ 173,000 บาทคันนี้อ่ะมาดูภายใน อ่ะดูยางก่อน ยางกูดเยียร์เหมือนกันนะครับ ยางปี 24 ครับเพื่อนๆคันที่2นะยางปี 24 นี่แชสซีสวยๆซุ้มล้อเดิมๆ อ่ะ มาดูเลขไมล์จริง สภาพดีมากคันนี้ นี่กุญแจได้มา1ชุด อ่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 199,327 ครับ 199323 นะ 199323 เลขไมล์นะ นี่เกียร์เดินหน้า6 สปีดนะครับ นี่แหละรุ่นนี้แหละคนเล่นกันเพื่อนเอ๋ย แชสซีสวยๆแบบนี้ครับ เนี่ยเพื่อน ด้านหลังจะปิดนะแล้วก็ส่วน ตัวนี้คือเอาไว้ใส่บันไดเพื่อน เนี่ยครับ สวยๆ นี่ครับ ผมกลัวเพื่อนๆไม่ทันเต็นท์เพราะว่าเต็นท์ก็ซื้อไปขายนะเพื่อนราคานี้เขาขายราคานี้เลยนะครับ นี่ มาดูเบลครับคันนี้ อ่ะมันแพงตรงที่ว่าปีครับ2017ครับ นะครับก็ไม่ได้แพงหรอกบวกมาหมื่นเดียวเนาะ คันนี้ 173,000 บาทอ่ะคันที่3เพื่อนๆคันที่3ครับ คันนี้ราคาแบบโดนๆเลยไม่ต้องคิดเลยมากเลยเนี่ย ทะเบียน2792นะ2792มาดูโครงสร้างครับ โอ้แกะนานมากเหมือนกันเลยนะครับก็คือส่วนมากจะเป็นสีกระท่อหินนะนี่ครับ สวยๆคันเดิมๆนี่ นะครับเครื่องยนต์เดินแน่นๆแบบนี้ครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 276,566 รถปี 16 นะเพื่อนๆนะ คันนี้ขายอยู่แค่ 145,000 โอ้โห ใครซื้อทันซื้อครับ 145 ครับ มีใบเคลมทุกคันนะครับ ที่มีร่องรอยของการครูดแล้วมี inspector เขา นี่ครับ มาวงสีปากกาสีให้เนี่ย นี่ก็คือ มีใบเคลมให้ เพื่อนๆก็ไปเคลมเองได้เลยนะครับ เก็บได้ 2 ปีใบเคลมอ่ะ กุญแจ 1 ชุด ครับเลขไมล์จริง 276,567 ครับ เอาไปเลย 145 เกียร์เดินหน้า 6 speed โอ้โคตรคุ้ม แล้วที่สำคัญ VAT ไม่มีสักบาท เก็บค่าโอนแค่ 2,700 นี่ ยางอ่ะ นิดนึง คันนี้ยางสวยๆเลย ยางเป็น ปี 23 ยางปี 23 นะครับ ครึ่งนิ้ว ร่อง นี่แท็กซี่สวยๆนะครับแหนบลงเรียบร้อยลงเล่ม เนี่ย สไลด์ข้างนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ สไลด์ข้าง นี่ครับ ด้านในสภาพสมบูรณ์ใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะมาดู ภายในอ่ะมาดูปีนี่ครับ ปี 16 ครับ เนี่ยปลายนิ้วผม 2016 แท้ๆนะครับโอ้โห145,000 เอาไปใช้เถอะครับเพื่อนที่ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลย ตู้ก็คุ้มแล้วครับ ต่อไปคันที่ 4 ครับ คันที่ 4 เพื่อนๆ คันนี้ก็ว้าวเหมือนกัน อ่ะ คันนี้เลขไมล์ที่ 182,000กับ210 กิโล ปี 17 ขายอยู่ที่700,000เอ้ย175,000 175,000 โอ้ ต่างกันเป็นหลักพันเนาะแต่ละคัน อันนี้คือราคาที่กำหนดมาเลยนะครับ เลข ทะเบียน38381ครับ 8381โอ้ยเดิมเลยนะครับ ไม่มีแกะนะครับนี่คานเดิม สวยๆ โอ้โห เพื่อนๆเอ๋ยรีบเลยนะครับ แม้กระทั่งว่าเราไม่ใช้ตู้นะ เราไปถอดตู้ออกเราไปซื้อกระบะมาใส่ยังคุ้มเลยครับ ราคานี้ อ่ะ เราไปดูยาง 175 นะคันนี้ 175,000 ยางกู๊ดเยียร์ โอ้ยางเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ดอกยางนะ ขนาดยางก็ 205 นะครับ 70 R15 ผมหาปียางคันนี้ก่อน ปี 23นะปี 23 สภาพอย่างที่เห็น ช่วงล่างดีทุกคันนะ ผมขับ ก็คือรถเป็นรถหน่วยงานเพื่อนเขาดูแลดีอยู่แล้วนะ ถึงสภาพแบบนี้ก็ตามเถอะนะครับ นี่เข้าศูนย์บีคลิกพอกฟิกตลอด นี่คุณจะได้หนึ่งชุด มาดูเลขไมล์คันนี้ 182,210 กิโล เลขไมล์จริงนะครับ เกียร์เดินหน้า 6 speed ทั้งขับดีทั้งประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องตัวนี้เกียร์นี้นะ นี่สภาพ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับยางอะไหล่ อยู่ด้านล่างทุกคันนะเพื่อนนะ นี่ อยู่ล่างทุกคัน มาดู นี่ครับ ภายใน ดูปี เบลเลย2017ครับ นี่2017สังเกตว่าถ้าเป็นปี17ราคาจะเป็น 175,000 นะ ไปคันที่5ครับ คันที่5คันนี้ครับ2791คันนี้เลขมาอยู่ที่ 215,809 กิโล ปี16คันนี้ขายอยู่ 163,000 163,000 ครับ2791แกะฝาหน้าหนึ่งครั้งนานแล้วทำสีกระเทาะแก้มเดิม เนี่ยแก้มเดิมไม่เคยแกะ เนี่ยน็อต สวยๆ นี่ครับ เพจเดิมนะครับนี่ นะครับเครื่องยนต์แน่นๆ โอ้โหแน่นจริง นี่ครับ 163,000คันนี้ สภาพ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับล้างนี่ก็สวยแล้วคันนี้ ยาง คันนี้ยาง ครึ่งนิ้วผมเหมือนกัน เป็นกู๊ดเยียร์นะเพื่อนนะยางปี 23นะครับ เนี่ยถ้าสีซุ้มสวยๆอย่างเงี้ยเพื่อน โอ้โหรีบมาเอาครับบานสไลด์ ตอนเดียวเนี่ยกุญแจได้มาหนึ่งชุด เลขไมล์ครับ โอกาสร้อนมาก200,000แป๊บนึงนะเพื่อน 215,810 กิโลนะครับ เกียร์เดินหน้า6 สปีด โอ้สภาพ เอาไปใช้งานต่อได้เลยเพื่อนๆเนี่ยครับ ล้างส่งมอบอย่างเดียวนะชุดนี้เพื่อนๆครับได้เอกสารก็คือใบเคลม นะครับเอาไป เคลมต่อได้เลยถ้าไม่เคลมก็ใช้งานได้เลยมันแทบจะไม่ต้องเก็บงานอะไรแล้วเพื่อนรถใช้งานเนาะ รถ2016ครับ เนี่ย2016นะครับปี16ก็คันนี้ 163,000คันสุดท้าย คันที่6คันที่6คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 270,000 กับ 105 กิโลปี 17 นะครับขายอยู่ที่ 149,000 นะครับปี 17 แต่ทำไมมันขายไม่แพงเหมือนคันที่ปี 17 เพราะว่าคันนี้เดี๋ยวผมพาดูว่ามีอะไรบ้างที่ต้องไปทำนะ คันนี้ ฝาโปรงหน้า นะครับมีแกะหนึ่งครั้ง แก้มไม่เคย แต่คานหน้านะครับ แต่คานหน้าแกะนะเพื่อนคานหน้าไม่ใช่คานหน้าเดิม นี่ นะไฮไลท์สีมา อันนี้น่าจะมีอุบัติเหตุด้านหน้านะครับ แต่ราคาได้เพื่อนๆเอาไปเถอะ นะครับ นี่แก้มมีแกะนะครับทั้งสองข้างเลยแล้วก็ฝากระโปรงหน้าแต่ราคา 145,000 นะครับ แล้วก็ แต่ราคาก็ไม่เอาง่ายคือเพื่อนรถไม่น่าเกลียดเลยคือเขาทำมาดีแล้วนะ นี่นะครับอ่ะไปดู ยางอ่ะคันนี้ยางหน้าหมดแล้วนี่หมดสภาพ ไปก็เอาไปเปลี่ยนหน้ายางเอานะ ครับนี่ เครื่องยนต์เดินนิ่งเหมือนเดิม มากุญแจได้มาหนึ่งพวง เลขไมล์ แท้ๆเลย 270,000 กับ106กิโล เกียร์เดินหน้า6 สปีดสวยๆแบบนี้ โอ้โหราคา เนียนเพื่อนแท็กซี่สวยๆยางหลังยังใช้ได้อยู่นะครับ ยางหลังเป็นปี 23นะแต่ผมแนะนำก็คือเปลี่ยน4ล้อไปเลย คันนี้นะเพราะยังไงก็คุ้มเพื่อนๆ 140,000 เอง 145,000 บาท เท่านั้นน่ะเพื่อนๆก็ได้ไปแล้วนะครับในส่วนของ รถไปใช้งานกัน ก็ทั้งหมดนี้มีอยู่อ่ะคันนี้มาดู นี่รถปี 17 แท้นะครับนี่2017แต่ราคาโคตรดี 145,000 เอ้ย 149,000 คันนี้ คันสุดท้ายนะใครอยากได้รีบโทรมาแล้วกันนะแต่ละคันนะครับเพื่อนๆผมแนะนำคือแคปหน้าจอ นะครับส่งมาให้ผมเลยนะครับเพราะยังไงไม่ทันแน่นอน รถกลุ่มนี้มีพ่อค้ารอซื้ออยู่แล้วนะเพื่อนนะ แต่เวลาเขาซื้อไปขายเขาไม่ได้ขายราคาเท่านี้นะครับเขาขายกันอยู่2กว่านู่นนะ299 3ต้นนู่นนะครับก็ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบคันไหนนะครับรีบแคปหน้าจอหรือโทรหาผมได้เลยเพื่อความรวดเร็วราคานี้ไม่มีแวต 7% ที่สำคัญคือ เสียค่าโอนกรรมสิทธิ์แค่ 2,700 บาทเท่านั้นใครอยากได้ในส่วนของเซ็ต กระบะตอนเดียวตู้ทึบบานสไลด์ข้างนะครับทั้ง6คันนี้รีบโทรมาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ